มาดูกัน <laughs> รีวิวค่ะลุงชาติ <laughs> อืม นี่ไง เข้าไปกันเลย อืม พบกับที่ล้างมืออันดับแรกมีช้างน้อยด้วย อันนี้ก็จะเป็น ป้ายบอกทางค่ะ ออเดอร์เฮียสั่งออเดอร์ฝั่งนี้นะคะ ขวามือ ไปชั้นที่หนึ่งค่ะ ห้องน้ำไปทางนี้ชั้นสอง เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงขึ้นไปตรงนี้บันไดค่ะ เก้าสามชั้น ทักทายกันด้วยน้องเป็ดก่อน นี่คือ ชั้นที่หนึ่งค่ะเลี้ยวซ้ายมาเป็น ที่นั่งแบบบาร์นะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเป็นรูป ปีกนางฟ้าด้วย ชั้นสอง ค่ะ อันนี้เป็นบันไดวน เดินขึ้นไปชั้นสองของเรา บันได อันนี้เป็นที่นั่งแบบบาร์ค่ะ ตกแต่งด้วยสวนไก่ จะมองเห็นวิว ได้รอบเลย อืม แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งพักใจ นี่ค่ะ ส่งก๋วยเตี๋ยวแบบชักลอก เราจะชักลอกขึ้น มาจาก ข้างล่างนะคะ ขึ้นมา แล้วก็จะมารับอาหารที่จุดตรงนี้ ค่ะ เดินลงบันไดลงไป ต่อไปก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี อันนี้เป็นสวนน้ำพุ ลืมบอกไปว่าทุกรูปเป็นรูปแฮนด์เมดนะคะ เป็น เอ่อ เจ้าของร้านวาดเองค่ะ วาดเองเลย สไตล์อาร์ตอาร์ตศิลป์ศิลป์อันนี้ก็วาดเองค่ะ Never Never give up นี่ไง อันนี้ก็วาดเอง อืม แล้วก็มาชมข้างร้าน อันนี้เราก็วาดเอง วาดเองทุกรูปเลย สไตล์ art art นิดนิด สินสินหน่อยหน่อย อันนี้เป็นหมีแพนด้ากับลูกค่ะ นี่เป็นลูกคุณผู้หญิง ปึ๊บ อืม อันนี้เป็นข้างร้าน ค่ะ แล้วเราก็จะพามาที่ ห้องนี้กันค่ะ ห้อง วี ไอ พี เป็นห้อง ห้อง เอ่อ ห้องแอร์นะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหาร ค่ะ ไปที่ห้อง วี ไอ พี ของเรา คือ ห้อง วี ไอ พี ของเราก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะ ปึ๊บ มีที่นั่ง ค่ะ โทรทัศน์ให้ดูตอนรอสั่งอาหารค่ะ
เธอคือจิ้งจอกขาวเหรอ ปีศาจเป็นปีศาจเหรอ
ทุกอย่างวาดเองหมดนะคะ
เธอรู้จัก จิ้งจอกเก้าหาง
ค่ะ
ที่อยู่บนภูเขานี้ไหม
รูปดอกไม้
ไม่เลย
ต่อไปเราก็จะพามาที่ ห้องครัวกันค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะฉันไปก่อนนะ
ปิดก่อน เราไปที่ห้องครัว ออเดอร์เฮียนี่ค่ะ เลี้ยวขวาปึ๊บ ฮ่าฮ่า นี่ค่ะ ห้องครัว ของเรานะคะ เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ในโอ่งค่ะ ห้องครัวของเราทำความสะอาดทุกวันค่ะ ล้างพื้นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ วันนี้ร้านเปิด แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็น ป้ายบอกวันเวลาทำการของเราค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ฟรี ไวไฟ ค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้า เราจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาใส่ที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะชักขึ้นไป อืม โอเคค่ะ เป็ด อืม น่ากินไหมคะ?